ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กับช่องพีเพสตาสองห้าสี่แปดเพียงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา เอิม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รีวิว จ้าจำกล่องสุ่มตุ๊กตานะคะ นะคะ เป็นกล่องสุ่มตุ๊กตาอย่างนี้นะ เดี๋ยว จะ say hi นะคะ นี่ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ แล้วก็แกะเทปตรงนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย โอ้ยหงายหลัง เป็นกล่องสุ่มตุ๊กตาที่ใหญ่เบ้อเริ่มเทิมโม ใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะมาแกะกันเอ๊บ โอ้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 หนัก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  อืมชาดามีอะไรบ้างโอ้ ให้ทุกคนเห็น อืม โอ้ เดี๋ยว มันแบบ เดี๋ยวเรามาดูตุ๊กตากันก่อนโอ้ พี่เขาบอกว่ามีแต่ตุ๊กตานะคะ น่ารักมากน่ารักมากนี่นะคะ อุ้ยเล็กกระจิ๋วเหลวแบบน่ารักมากนะคะ นี่เป็นตุ๊กตานะตุ๊กตาโฟม ต่อไป อุ้ยเป็ดอ้าวน่ารักมากน่ารักที่สุดในโลกเลยเราเลย ต่อไปอันที่น่ารักที่สุด น่ารักมาก โอ้พี่เขาบอกว่ามีแต่ตุ๊กตาอันนี้ก็จะเป็นของแถมข้างในหรือเปล่า มีเป็นที่คาดผมค่ะ นี่ค่ะ ที่คาดผม แล้วก็ แล้วก็ นิทานเป็นหนังสือเยอะแยะเลยนะคะเป็นสมุดหนังสือการ์ตูนอะไรอย่างนี้ด้วยนะเต็มเลย เรามาดูอย่างแรกกัน โอ้เดี๋ยวจะเก็บไว้อ่านนะ จะเก็บไว้อ่านนะคะพวกนี้โอ้เยอะมากเลยอ่ะ มีกี่เล่มเนี่ย เรามาดูเล่มที่หนึ่ง นิทานชาดก แล้วก็หนังสือสตรอเบอรี่อะไรไม่รู้นะคะเขาเขียนไว้หน้าปกเดี๋ยวเก็บไว้อ่านนะ แล้วก็เออ โอ้ คุกกี้รันผจญภัยในเวียนนาค่ะ แล้วก็ อืมเริ่มแรกก็ นี่ก็จะเป็นเฟียร์เริฟสิบแปดนะคะก็เดี๋ยวก็จะเก็บไว้อ่านนะ แล้วก็ วายร้าย อะไรไม่รู้รีปาหลักอะไรไม่รู้นะคะก็จะเก็บไว้อ่านนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Baby Zaza สอง ห้าสี่แปดเพียงแล้วก็ช่อง Online Let's Go Channel สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ